อ๋อ Good morning, good morning everybody. Good morning. จิชิง อัมพร iceland มาทักทาย <laughs> วันนี้วันสำคัญ เป็นวัน เราจะได้ไปเที่ยว <laughs> สวัสดีจ้าวันเกิดทุกคน มาทักทายอวยพรตอนเช้าๆ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคน เข้ามาแล้วก็มาอวยพรวันเกิด <laughs> สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีจ้าวันนี้เราจะออกไปเที่ยวค่ะ จะออกไปเที่ยว บอกโบ จุกะ จุกะบองโบ <laughs> บองโบ จุงกะ ขอให้มีความสุขทุกๆคนเด้อ วันสงกรานต์สวัสดีสงกรานต์ คุณย่าสวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์นะคะ วันเกิดตรงกับวันสงกรานต์พอดีเลย <laughs> ขอให้สุขภาพทุกคนแข็งแรง ขอให้สุขภาพ มีความสุขนะคะ ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยจ้า สวัสดีนะคะ ขอกำลังใจหนึ่งกำลังใจอวยพรวันเกิด วันเกิด สุขสันต์วันเกิดจ้า ขอบคุณบ้อง ขอบคุณออดคุณเจริญเจริญเด้อ <laughs> ออดคุณ อ่าหมดทักทายนางแจงเตอกราวนี่ตโรเสียหบใบวันเกิดแต่แต่ตูจ <laughs> เป็นวันเกิดทมเนี่ย วันเกิดธรรมดาเกิดตรงกับวันสงกรานต์พอดีเลย วันเกิด ស្រួលអើយរិញបានលេងទឹកបានសាតទឹករអើយបងពោได้สาดน้ำไหมสาดน้ำเล่นน้ำหม้อสงกรานต์เนี่ย ไม่ได้ไป เล่นน้ำเลยเบอ ไม่ได้ไปเล่นน้ำเลยไม่ได้เล่นสงกรานต์ไม่สนุกเลย เล่นสงกรานต์สนุกบ้านเรา สงกรานต์ รถเยอะที่เมืองโอ้คนเล่นสนุกกัน ในเมืองรถเยอะรถติดสิใช่ในเมืองเรารถติด เมืองสเรนรถเจริญเนยสองไงเนี่ยเนี่ยเมียนเจริญ <laughs> เนี่ยเมียนติงรถ เนี่ยเมียนติงรถเจริญ អរគុណច្រើនច្រើនเด้อบังโบโจลโมออยกำลังจัดให้กำลังใจอัมพรวันเกิดวันนี้จะไปกินข้าว กินข้าวนอกบ้านนะเนี่ย กินข้าวหรือยัง คุณย่า ขอให้มีความสุขใจสบายเงินทองให้ไหลมาไม่มานะจ๊ะเช่นกันนะคุณย่าขอบคุณนะคะคุณย่าขอบคุณมากๆค่ะขอให้ความสุขเช่นกันนะคะ ขอบคุณนะคะคุณย่าจ้า ไม่ค่อยได้แวะไปเยี่ยมเยียนเลยตอนนี้ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ <laughs> มาเที่ยวก็เลย ไม่มีอินเทอร์เน็ต มีแต่ในบ้านพอออกข้างนอกแล้วไม่มีเลย อินเทอร์เน็ต ก็เลยมาทักทายตอนเช้านี่เพิ่งจะ เจ็ดโมง เจ็ดโมงเช้า เพิ่งเจ็ดโมงเช้าที่อิงแลนด์ สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะขอให้มีความสุขในวันปีใหม่สงกรานต์นะคะ ไม่รู้สมัยก่อนเนาะพ่อแม่ <laughs> เกิดวันไหนเราก็ไม่รู้ไปตั้ง วันเกิดกับ ทะเบียนบ้านเนาะ ให้เกิดวันสงกรานต์พอดีเลยเกิดวันที่สิบสี่ สงกรานต์เลย คนเกิดเดือนสงกรานต์เกิดเดือนเมษานี่เยอะนะหลายคน ที่เกิดเดือนเมษา ประจำปีทุกปี ปีนี้ก็เลื่อนอายุ <laughs> อ่อนกว่าปี <laughs> หนึ่งปี คุณย่า <laughs> คุณย่าเอ้ยคุณย่าจ้าสงกรานต์คนเล่นน้ำหมด ไปหมด สงกรานต์ใช่ใช่จ้า สงกรานต์นี่เขาไปเล่นกันหมดไปสนุกสนานเนาะ ถ้าอยู่ไทยก็ชอบเหมือนกันนะอัมพรชอบเล่นสาดน้ำกันสนุกสนานเฮฮา อยู่ทางนี้อากาศมันเย็นน้ำสาดไม่ได้ <laughs> แต่แต่แต่เขาก็มีพิธีการทำบุญสงกรานต์อยู่นะ วันนี้ที่ลอนดอนเขาก็มีการทำบุญสงกรานต์แจกทาน ที่วัดลอนดอน ไปไม่ถูกหรอก ไม่ได้ไป บ่ได้ไปกับเขาหรอก ที่ สวัสดีค่ะลุงลาย สวัสดีค่ะ ขอให้รวยๆเด้อจ้า <laughs> ขอให้รวยๆนะคะ ขอให้มีความสุขเช่นกันนะคะ กลับไปให้ทุกๆคน สวัสดีค่ะพี่สายพินสวัสดีจ้า สายพินจ้า สวัสดีตอนเช้า วันอาทิตย์ จะเนี่ย จะไปนั่งรถไฟ ไปเที่ยวอีกแล้ว <laughs> ไปเที่ยวสายพิน <laughs> วันเกิดไม่รู้ทำอะไร ออกไปข้างลอนดอน ไปเมืองลอนดอน พี่โบก็ลุงไล่สวัสดีจ้า สายพินก็สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณน้ำพร จ้า สวัสดีจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ วันนี้อวยพรให้วันเกิดของตัวเอง ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะ และร่ำรวยทุกคนเลยจ้า เกิดตรงกับวันสงกรานต์พอดี น้ำสาดให้เปียกหมดเลย <laughs> Happy birthday ขอบคุณนะคะ คุณสายพินขอบคุณมากเลยค่ะ อะไรนะ สายสู้ๆโอ้สายสู้ๆ <laughs> ลุงลายว่าสายสู้ๆ love love จ้า love love ลุงลายเป็นโป คุณย่าคุณย่า มีสายพิน love love จ้า love love นะคะ ลุงลายบอกทักทายคุณสายพินสวัสดีครับ มอบหัวใจให้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะพักนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปหาใครเลยนะคะ ไปข้างนอกแล้วก็กลับมาก็เย็นเลย วันนี้จะไปดูรถไฟที่ลอนดอน <laughs> นั่งไปลอนดอนสองชั่วโมง เที่ยวลอนดอนทันสายพิน นั่งรถไปเที่ยวลอนดอนในเมือง ไปกินเป็ดนะวันนี้ <laughs> เก็บเป็ด เป็ดน้ำผึ้ง ของชีน่า หากินข้าววันเกิดจ้า สวัสดีค่ะลุงลายจากสายพินนะคะ สายพินมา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 เด้อมา ไปลอนดอนกันวันนี้ กินเป็ด สวัสดีค่ะเจอ้วน ขอบคุณนะคะเจอ้วนขอบคุณมากเลยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะสวัสดีปีใหม่ไทยจ้า สวัสดีค่ะคุณโบ นะบองโบบองโบไปแล้วบอกแล้ววิโบ กินด้วยป้า <laughs> ไปกินเป็ดน้ำผึ้งที่ลอนดอนนะคะอันนี้ หากินเป็ด ไปดูเป็ดเดี๋ยวจะถ่ายเป็ดน้ำผึ้งให้ดูลง คลิปให้ดูจ้าเป็ดน้ำผึ้งที่หน้าลอนดอน ลอนดอนในทาว ไชน่าชาว ลุงลายว่าสวัสดีปีใหม่เด้อจ้าสวัสดีปีใหม่จ้าลุงลาย คุณย่าคุณสายพินสวัสดีจ้า ลุงลาย ขอสาธุสาธุขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ กินให้อร่อยนะคะขอให้มีความสุขสำหรับวันนี้นะจ๊ะ เช่น ตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะสายพินขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้วันเกิดเราจะไปกินอาหารในเท้ากัน สวัสดีค่ะคุณย่าจากคุณสายพินนะคะ ไชน่าทาวน์ไชน่าทาวน์ลอนดอนนะจ้า ทักทายก่อนก่อนจะเดินทางนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณลุงลาย ขอบคุณคุณย่านะคะ ขอบคุณพี่โบ ขอบคุณ คุณสายพินนะคะ ขอบคุณลุงลายจ้า ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ให้กำลังใจค่ะ อวยพรให้วันเกิดนะคะ ขอบคุณพี่สายพินมากๆค่ะ ขอบคุณสายพินจังละค่ะ ที่ให้กำลังใจนะคะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ สายพินจ้า มีโอกาสก็แวะไปเที่ยวหากันนะ <laughs> ที่ลอนดอน <laughs> บินมาบินมาลุงลาย <laughs> ลุงลายบินมานะ <laughs> จุงกะจุงกะพีเค จุงกะจุงกะ จุงกะบองอัมพรสุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ ร่ำรวยเฮงเฮง ขอให้มีความสุขนะคะ เช่นกันค่ะพีเคขอให้มีความสุขนะคะ พีเคก็สายพินสวัสดีค่ะ จีจีมาแล้วจีจี จีจ้าจี เจอกันอีกแล้วน้องจีจ้า ขอบคุณนะคะคุณจี จังเจพีเคกันนะ ขอบคุณเดินเนียงเนียงละออเนียงละออพีเค พิมพ์ซัล บอรถตุทีวินะหิมะเตือนมอดบ่ พีเคก็คุณจีสวัสดีค่ะสายพินสวัสดีปีใหม่ค่ะพีเค สวัสดีค่ะคุณยายลี ยายลีมาแล้วคุณยายลีสวัสดีปีใหม่ไทยจ้า คุณยายลีสวัสดีปีใหม่จ้า น้องจี คุณยายลีสวัสดีทุกๆคนนะคะทุกๆท่านค่ะคุณยายลีทักทายรอบๆบ้านค่ะ ขอบพระคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ สวัสดีปีใหม่จ้าคุณจี คุณสายพินนะคะ จีจุงกะจุงกะมาเดิมไปเที่ยวกันวันนี้พาไปเที่ยว ลุงลายสวัสดีจ้าจากยายลีนะคะขอบคุณคุณยายลีมากเลยนะคะที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะคุณยายลีจากพีเคนะคะ นอร์เวย์ยังหิมะยังไม่หมดหรอพีเค หิมะยังเหลือเยอะเลยทางนี้ไม่มีหิมะนะคะ ทางนี้ อากาศดีแล้วเมื่อวานยิ่งอากาศดีเลย วันนี้ก็อากาศดีอีกอีกวันหนึ่ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ขอบคุณเก้าล้านดวงใจนะคะ คุณยายลีขอโทษนะคะ บางท่านยายอ่านไม่เป็นค่ะ <laughs> คุณยายไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่นี่ยังหนาวอยู่ค่ะ โอ้ ใช่ เห็นพีเคไลฟ์เมื่อวานอยู่ พี่คอมเมนต์ไม่ได้ กดไลค์ คอมเมนต์เขียนไม่ได้ ไม่รู้มันเป็นอะไร มันเป็นเด็ก เข้าไม่ได้ เจ้าพระยา สวัสดีค่ะ เจ้าพระยาสวัสดีนะคะ เจ้าพระยามาแล้ว เจ้าพระยาจี ยายลี พีเค ให้หัวใจบวกบวกมานะคะ เจ้าพระยาก็ทักทาย พีเค สวัสดีค่ะ ทักทายจับไม้จับมือกันนะคะ ให้กำลังใจสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ เกิดพร้อม ไปตั้งชื่อเกิดพร้อมกับวันสงกรานต์เลย ทีนี้เราก็ไม่ต้องจัดวันเกิด <laughs> สงกรานต์มันจัดให้พอดีเลย สงกรานต์จัดให้ เที่ยว สงกรานต์อาบน้ำสงกรานต์ อีกหนึ่งนาทีนะคะ ขอลงไลฟ์แล้วจ้า ขอบคุณนะคะ คุณยายลี ทางไทยในกรุงเทพกำลัง สงกรานต์กัน โอ้ สนุกสิคุณยาย สาดน้ำกันปะแป้งกันสนุกสนานเนาะ กรุงเทพวันนี้เขาเล่นกัน คุณย่าก็ให้ ไฟมานะคะ ต้นน้ำสวัสดีจ้า ต้นน้ำมาแล้วสวัสดีนะคะ น้องบัวสวัสดีจ้า โอ้ เจ้าพระยา ไทยนิวเวอร์ <laughs> เจ้าพระยา ยายลีสวัสดีค่ะ สายพิน สายพินนะคะ หนุ่มใจเย็นหน้ามน สวัสดีครับ หนุ่ม ใจเย็นหน้ามน สวัสดีค่ะ ต้นน้ำ คุณพีเค สวัสดีครับ ทักทายค่ะคุณยายก็ ยายไปเล่นกับเขาไม่ได้ค่ะ ยายเป็น เป็นหอบเหรอ สวัสดีค่ะคุณหนุ่ม สวัสดีคุณหนุ่มใจเย็น โคราชร้อนมากโอ้หนุ่มใจเย็นอยู่โคราชเหรอ ให้คุณใจหนุ่มใจเย็นหน่อยหนุ่มใจเย็นอยู่โคราชร้อนมาก ร้อนมากสงกรานต์นี่ ต้นน้ำพี่สายพินสวัสดีครับยายอยู่บ้านค่ะ แม่ว้าสวัสดีค่ะแม่ว้าสวัสดีค่ะแม่ว้าต้นน้ำก็คุณยายลีสวัสดีค่ะพี่เคก็ คุณตีสวัสดีค่ะ ต้นน้ำแม่ว้าสวัสดีครับสายพินก็ต้นน้ำสวัสดีค่ะพี่เคสวัสดีค่ะแม่ว้า คุณย่าก็ มาค่ะกินน้ำ กะทิแดงไทยน้ำกะทิแตงไทยโอ้ชอบจ้ะคุณย่าทำน้ำขายบ่ ต้นน้ำก็ คุณหนุ่มใจ สบาย สวัสดีครับ คุณหนุ่มใจสบายใจเย็นใจร้อนสวัสดีทุกๆท่านนะครับในห้อง คุณหนุ่มใจใจสบาย พีเคก็ให้รูปมานะคะคุณยายก็คุณอ้าสวัสดีค่ะเจ๊อ้วนชวนดื่ม สวัสดีค่ะคุณยายลีจากคุณสายพินนะคะ พีเคก็ให้รูปมานะคะนิพาพรสวัสดีค่ะพี่นิพาพร ต้นน้ำอ่ะ คุณย่าพาดูสวัสดีครับทักทายกันนะคะสายพินก็ ให้หัวใจมาค่ะต้นน้ำก็คุณ นิพาพรสวัสดีครับแม่ว้าก็สวัสดีค่ะพี่อัมพร สายพินก็หัวใจกันกับพี่สวัสดีค่ะคุณนิพาพรจากพีเคนะคะต้นน้ำหัวใจมา แม่ว้า love love แปดนะคะ ขอบคุณนะคะแม่ว้า ขอบคุณค่ะต้นน้ำ ส่งรูปแหวนมานะคะแม่ว้าก็สวัสดีทุนสายพินจ้าต้นน้ำก็ให้รูปมานะคะเจ้าพญาก็ วันนี้สวยกว่าเมื่อวานครับ วันนี้วันเกิดนะครับ เจ้าพญาวันนี้จะไปกินเป็ดน้ำผึ้งที่ลอนดอน <laughs> มามามาเจ้าพญามา วันนี้วันเกิดต้องพิเศษหน่อยนะคะ ขอบคุณนะคะเจ้าพญาขอบคุณมากเลยจ้า แม่ว่าก็สวัสดีนะคะคุณตีสายพินบอกสวัสดีปีใหม่คุณแม่ว้าและ ลูกๆพี่สายพินทักทายแม่ว้าสวัสดีปีใหม่ไทยจ้าและลูกๆจ้าแม่ว้าก็สวัสดีค่ะพี่พี่เค นิพาบรสวัสดีค่ะณต้นน้ำพี่เคก็สวัสดีแม่ว้าสายพินก็หัวใจกอดๆมายาใจ สวัสดีนะคะยาใจ ขอบคุณมากที่แวะมาให้กำลังใจสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะยาใจต้นน้ำเจ้าพญาสวัสดีครับ เจ้าพญากดนิ้วโป้งมาให้นิพาพรสวัสดีแม่ว้ายาใจพี่อัมพรสวัสดีครับ ยายเลยก็ ไม่เห็นโคเลย ไม่เห็นใครเลยอ๋อคุณยาย
ร้อนติดดับนาทีใจเดาเด้อ
อ๋อจ้าจ้าพี่สายพี่สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคนต้นน้ำเรือหนุ่มใจสบาย love love สายพิน ภาคใต้ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไม่มีหิมะ <laughs> ไม่มีหิมะแต่พีเคมีหิมะเต็มเลยนะคะหนุ่มใจสบายพีเค แม่น้องแฝดสวัสดีค่ะแม่น้องแฝดมาแล้วแม่น้องแฝดขอบคุณนะคะคุณจีคุณยายลี แม่น้องแฝดสวัสดีพี่สายพินยาใจก็ แม่นิพาพรสบายดีไหมครับขอให้ร่างกายแข็งแรงนะครับนิพาพรเจ้าพญาต้นน้ำ สวัสดีนะคะ สายพีนให้หัวใจสวัสดีแม่น้องแฝดจ้านิพาพรแม่น้องแฝด พูดอะไร คุณย่าดุษณีสวัสดีค่ะคุณย่าดุษณี ขอบคุณนะคะคุณย่าดุษณีจ้าขอบสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะให้สุขภาพแข็งแรงจ้า แม่น้องแฝดสวัสดีนะคุณย่าทักทายกันนะคะ ขอบคุณนะคะแม่น้องแฝด พี่พาพรคุณกียาใจ คุณจีแม่ดุษฎีพีเค ขอบคุณมากนะคะ ติ๊กบ้านเกิดสวัสดีจ้าว่าติ๊กบ้านเกิดสวัสดีค่ะเนียงเนียงละอจุงกะจุงกะติ๊กติ๊กจุงกะจ้า ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อ่านไว้ทั่วถึงนะคะ พีเคก็ให้หัวใจกับติ๊กบ้านเกิด จุงกะจี้จุงกะนะคะ ขอลงไลฟ์แล้วนะคะ ทุกคนยกมือ bye bye ได้เลย ขอบคุณติ๊กบ้านเกิด ขอบคุณพีเคขอบคุณแม่น้องแฝดนะคะ ขอบคุณต้นน้ำ ตีปุ่น ขอบคุณคุณจี ขอบคุณพี่สายพิน ขอบคุณพีเคนะคะ ขอบคุณคุณย่า ขอบคุณคุณยายลี ขอบคุณคุณย่าพาดู ขอบคุณหนุ่มใจสบายนะคะ ขอบคุณจี ขอบคุณพีเค ขอบคุณแม่ว้านะคะขอลงไลฟ์แล้วค่ะ ไปธุระแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ให้ อวยพรให้มีความสุขทุกๆคนนะคะ bye bye จ้าทุกคน ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณสายพินนะคะ ขอบคุณลุงลายจ้า ขอบคุณนะคะ bye bye ขอบคุณติ๊ก ขอบคุณลุงลายนะคะ ขอบคุณแม่น้องแฝดด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ bye bye ขอบนมใจสบาย bye bye จ้า แม่น้องแฝดขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจค่ะ ตามใจ ขอบคุณเจ้าพญาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่มาให้กำลังใจจ้า ขอบคุณนะคะ ตามใจ ราชอาณาจักรขอบคุณยาใจด้วยนะคะ คุณยาใจ ขอบคุณคุณจีด้วยนะคะ ขอบคุณแม่ว้าด้วยนะคะ bye bye จ้า bye bye ค่ะ